เรื่องเล่าจากหลังไมค์ หลังไมค์ Entertainment ก็เสนอสมิงเหนือพราน เสียงฝีเท้าของคนกลุ่มหนึ่งที่กำลังเดินย่ำใบไม้แห้งดังขึ้นเป็นระยะในตอนสายท่ามกลางดงทึบชาวบ้าน 2-3 คนที่นำโดยผู้ใหญ่คำรณนำกลุ่มของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่นำโดยหมวดสันติและผู้ใต้บังคับบัญชาอีก4คนมุ่งหน้าเดินเข้าสู่ดงทึบด้วยความคร่ำเคร่งตึงเครียดผ่านไปชั่วครู่เสียงของผู้ใหญ่คำรณจึงกล่าวออกมาหลังจากหยุดยั้งฝีเท้าอยู่ข้างต้นไม้ใหญ่ชี้มือลงไปทางพื้นลาดชันทางด้านล่างที่เต็มไปด้วยต้นไม้และพงหญ้าหนา ทางด้านนั้นครับผู้หมวดศพของคนทั้งสองนอนตายอยู่ในพงหญ้าทางด้านนั้นนะครับหมวดสันติหมวดหนุ่มที่มีอายุ20ปลายมองตามนิ้วมือของผู้ใหญ่คำรณที่ระบุตำแหน่งไปทางพงหญ้าหนาอยู่ชั่วครู่กลิ่นเนื้อและคาวเลือดลอยมากระทบนาสิกจนเคลื่อนเหียนขับพยักพเยิดด้วยสีหน้าที่กระอักกระอ่วนแล้วจึงกล่าวออกมาว่าไปเลยผู้ใหญ่นำทางเข้าไปเลย หมวดหนุ่มกล่าวออกมาพร้อมมีท่าทีสะอิดสะเอียนคล้ายกำลังจะขย้อนของเก่าที่อยู่ในท้องออกมากลิ่นเนื้อและกลิ่นคาวเลือดลอยคละคลุ้งรุนแรงยิ่งขึ้นเมื่อกลุ่มคนยิ่งเดินแบกพงหญ้าเข้าไปใกล้และเริ่มได้ยินเสียงของแมลงวันฝูงใหญ่แตกตอมบินวนอยู่ที่ซากศพหนาแน่นดังหึ่งหึ่งอยู่เป็นระยะเมื่อกลุ่มคนเดินเข้าไปใกล้จึงแตกฮือโบยบินขึ้นสูงอย่างแตกตื่นหมวดสันติเหลียวหน้าเลี่ยงไปมองทางด้านข้างอย่างฉับพลันด้วยสีหน้าที่กระอักกระอ่วนเพราะภาพที่สยดสยองปรากฏทางเบื้องหน้าและกลิ่นที่ชวนสะอิดสะเอียนได้ยินเสียงของผู้ใหญ่คำรณส่งเสียงกล่าวออกมาอย่างไม่ดังนักว่า สองซากนี่แหละครับผู้หมวดคือพรานแสงกับพรานช่วยเป็นพรานในหมู่บ้านคลองน้ำใสของพวกข้าเอง จ่าเทิดในวัย20เศษพาร่างสูงใหญ่ผิวคล้ำเกรียมแดดปรีเข้าไปยังซากศพอย่างเจนจัดโชคโชนเขาย่อร่างลงนั่งทางด้านข้างของซากศพพรานทั้งสองพลางเพ่งพินิจพิจารณาอย่างละเอียดอยู่ครู่ใหญ่จากนั้นจึงผุดร่างลุกขึ้นกล่าวออกมาโดยที่สองตายังเพ่งมองจับจ้องอยู่ที่ซากทั้งสองอย่างคร่ำเคร่ง ผู้ใหญ่คำรณแน่ใจนะว่าสองศพที่เห็นเนี้ยเป็นคนในหมู่บ้านของผู้ใหญ่จริงๆผู้ใหญ่คำรณตอบรับออกมาอย่างหนักแน่นชาวบ้าน 2-3 คนที่เป็นชายฉกรรจ์ในหมู่บ้านคลองน้ำใสเองที่ติดตามร่วมขบวนมาด้วยก็ช่วยกันรับคำกล่าวยืนยันออกมาพรานแสงกับพรานช่วยเป็นพรานในหมู่บ้านคลองน้ำใสคนทั้งสองมีอายุ20ปลายแล้วเป็นพรานที่ถูกยกย่องว่ามีฝีมือที่จัดเจนชำนาญป่าเมื่อตอนเช้าตรู่หลังฟ้าสางผู้ใหญ่คำรณได้รับแจ้งข่าวจากชาวบ้านที่เข้ามาเก็บหาของป่าว่าพบศพของสองพรานนอนตายอยู่ทางชายป่าทางท้ายหมู่บ้านด้วยสภาพที่สยดสยองจึงรีบมาแจ้งข่าวที่ผู้ใหญ่คำรณและเมื่อได้รับแจ้งผู้นำแห่งหมู่บ้านคลองน้ำใสจึงสั่งให้คนรีบเข้าไปในเมืองเพื่อแจ้งต่อเจ้าหน้าที่ทางการทันทีหลังจากที่หมวดสันติได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาให้เดินทางเข้ามาในหมู่บ้านคลองน้ำใส เพื่อตรวจสอบหาสาเหตุการเสียชีวิตพร้อมด้วยจ่าเทิดและผู้ใต้บังคับบัญชาอีก3คนเมื่อมาถึงผู้ใหญ่คำรณจึงนำทางเข้ามายังจุดเกิดเหตุที่ชายป่าทันทีซึ่งสภาพศพของพรานแสงกับพรานช่วยนั้นอเนจอนาถสยดสยองซากของคนทั้งสองเต็มไปด้วยรอยกรงเล็บตะปบเป็นทางยาวหลายสายและรอยกัดขย้ำจากเขี้ยวฟันที่ทรงพลังมิหนำซ้ำร่างของคนทั้งสองก็ยังถูกกระชากจนอวัยวะฉีกขาดกระจัดกระจายออกจากร่างกลายเป็นชิ้นส่วนที่น่าสังเวชกลาดเกลื่อนเลือดที่ไหลนองย้อมต้นหญ้าและผืนดินจนแดงฉานเริ่มดำคล้ำไปแถบใหญ่นับเป็นการฆาตกรรมที่เหี้ยมโหดอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในหมู่บ้านคลองน้ำใส จ่าเทิดที่ละเอียดรอบคอบเขากราดสายตามองไปทั่วบริเวณจากนั้นจึงส่งเสียงถามออกมาเมื่อพบเห็นบางอย่างที่ผิดปกติ นั่นมันเป็นรอยตีนของตัวอะไรนะผู้ใหญ่รอยของมันย่ำปะปนไปกับรอยเท้าของคนเกลื่อนเต็มไปหมดเลยผู้ใหญ่คำรณระบายลมหายใจออกมาอย่างหนักหน่วงก่อนจะกล่าวออกมาอย่างหนักใจว่า มันคล้ายจะเป็นรอยตีนของเสือน่าจ่าแต่ขนาดของมันใหญ่กว่าเสือธรรมดาทั่วไปข้าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ารอยตีนเสือพวกนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงกัน ท่ามกลางความคร่ำเคร่งตึงเครียดของทุกคนในพรานนั้นเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นพร้อมกับร่างผอมสูงผิวคล้ำใบหน้าเต็มไปด้วยหนวดเคราเดินออกมาจากดงทึบทางด้านข้างตรงเข้ามาหาคนทั้งหมด มันไม่ใช่เสือธรรมดาอย่างที่ผู้ใหญ่คิดหรอกไอ้สองคนนี้มันตายเพราะถูกเสือสมิงฆ่าตายอย่างทารุณ พรานเชื้อ ผู้ใหญ่คำรนและชายฉกรรจ์จากหมู่บ้านคลองน้ำใสเอ่ยปากออกมาอย่างแปลกใจเมื่อจู่ๆพรานเชื้อพรานฝีมือดีอีกคนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านพลันปรากฏตัวขึ้นมากระทันหันจ่าเทิดและหมวดสันติต่างพากันเหลียวมองไปเพ่งพินิจร่างของพรานเชื้ออย่างจริงจังจึงเห็นว่าพรานเชื้อเป็นชายร่างผอมสูงผิวคล้ำดวงตาดุดันหน้ายำเกรงใบหน้าเต็มไปด้วยหนวดเคราเขาเดินเข้ามาคล้ายไม่แสดงท่าทางใส่ใจกับคนทั้งหมดตรงเข้าไปยืนเพ่งมองซากศพที่น่าสังเวชของพรานแสงและพรานชั่วหยุดชั่วครู่แล้วจึงกล่าวออกมาเสียงหนักแน่นอย่างมั่นใจว่า สองคนนี้มันถูกเสือสมิงฆ่าตายจริงๆผู้ใหญ่เสือสมิงตัวนี้มาร้ายกาจเกินกว่าที่ใครจะคาดคิดได้เป็นมันกลับมาแล้ว หมายความว่ายังไงกันพรานเชื้อมันกลับมาแล้วหมายถึงอะไรหรือว่าใคร ผู้ใหญ่คำรามถามออกมาอย่างสงสัยพรานเชื้อยิ้มเครียดที่มุมปากตอบกลับอย่างเลื่อนลอยว่า มันกลับมาแล้วเวลามันผ่านมานานมากแล้วข้าไม่คิดว่ามันจะกลับมาครั้งนี้มันย้อนกลับมาก็เพื่อไล่ล่าล้างแค้นกับทุกคนที่เคยทำร้ายมันและครอบครัวมันกลับมาพร้อมหายนะที่ร้ายแรงข้าต้องหยุดมันต้องหยุดมันให้ได้ จ่าเทิดและหมวดสันติที่กำลังสับสนมึนงงต่อถ้อยคำที่คล้ายวิปลาสของพรานเชื้อเขาเหลียวมองไปทางผู้ใหญ่คำรนเพื่อต้องการคำอธิบายผู้ใหญ่คำรนรับรู้ต่อความประสงค์ของกลุ่มเจ้าหน้าที่จึงเอ่ยปากกล่าวถามต่อพรานเชื้อว่า มันยังไงกันหรือพรานเชื้อพูดจาอะไรไม่รู้เรื่องรู้ราวสักอย่างรู้เรื่องอะไรก็บอกกล่าวออกมาให้เข้าใจเถอะอย่ามัวแต่อ้ำอึ้งอมพนำอยู่เลยพวกข้าพากันงงไปไก่ตาแตกกันหมดแล้ว แต่พรานเชื้อที่นั่งส่ายหน้าทั้งพร่ำบ่นเลื่อนลอยคล้ายจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวผ่านไปชั่วครู่จึงค่อยๆบอกกล่าวออกมาเสียงสั่นกระชับว่า มันเป็นเสือสมิงที่เต็มไปด้วยความแค้นอำมหิตที่ต้องการจะไล่ล่าทุกคนคนที่เคยทำร้ายมันอย่างสาหัสมันกลับมาแล้วมันย้อนกลับมาอีกครั้งด้วยความแค้นพรานช่วยกับพรานแสงตายแล้วเป็นเหยื่อสังหารที่โหดเหี้ยมของมันเหยื่อรายต่อไปจะต้องเป็นข้าแน่นอนไม่ได้ข้าจะต้องไล่ล่าตัวมันก่อนที่มันจะล่าข้าข้าไม่ยอมถูกมันฆ่าตายเด็ดขาด กล่าวจบก็ไม่สนใจต่อทุกคนที่ยืนรวมกลุ่มกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่คำรนหรือแม้กระทั่งกลุ่มเจ้าหน้าที่หันหลังผุนผันประจากไปเพียงไม่กี่ก้าวก็หายเข้าไปในดงทึบอย่างรวดเร็วสุดที่คนทั้งหมดจะเหนี่ยวรั้งห้ามปรามเอาไว้ได้ทันท่วงที เรือนไม้ของพรานเชื้อสร้างอยู่อย่างโดดเดี่ยวทางชายป่าท้ายหมู่บ้านเมื่อใกล้ฟ้าสางพรานเชื้อที่ตะเตรียมตัวพร้อมสรรพเพื่อจะออกเดินทางเข้าป่าย่ามผ้าสะพายอยู่ที่ไหล่ข้างเอวคาดมีดสั้นที่เสียบอยู่ในฝักไม้อย่างคล่องแคล่วมือกระชับปืนลูกซองยาวคู่มืออย่างทะมัดทะแมงแต่เมื่อเดินลงมาจากเรือนต้องพลันหยุดชะงักฝีเท้าอย่างฉงนใจเมื่อเห็นคนหลายคนยืนรายล้อมขวางทางอยู่ทางเบื้องหน้าด้วยสีหน้าและท่าทางที่เขม็งตึงเคร่งเครียด เรียบร้อนจะเข้าป่าอย่างนั้นหรือพรานเชื้อเสียงของผู้ใหญ่คำรนเอ่ยถามออกมาดังราบเรียบแต่คล้ายล่วงรู้เจตนาความในจนพรานเชื้อชะงักอึ้งงันไปเล็กน้อยจ่าเทิดที่ยืนอยู่ทางด้านข้างของผู้ใหญ่คำรนและหมวดสันติสืบเท้าก้าวออกมาสองก้าวจ้องมองพรานเชื้ออย่างล่วงรู้เท่าทันกล่าวออกมาว่า ข้าไม่รู้ดอกนั้นพรานเชื้อว่าสิ่งที่เอ็งพูดเอาไว้เมื่อวานมันหมายความว่ายังไงไอ้เรื่องของเสือสมิงผีอะไรนั่นนะแต่ตอนนี้เอ็งกลายเป็นผู้ต้องสงสัยต่อการตายอย่างเป็นปริศนาของพรานสองคนนั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้จะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นต้องอยู่ในการควบคุมของพวกเราที่เป็นเจ้าหน้าที่จนกว่าเหตุการณ์มันจะคลี่คลาย เมื่อได้ยินดังนั้นพรานเชื้อถึงกับถดถอยออกไป 2-3 ก้าวลนลานต่ออาญาบ้านเมืองที่ถูกกล่าวหากล่าวตะกุกตะกักออกมาว่า โทษนายอย่าเพิ่งเข้าใจข้าผิดสิข้าไม่ได้ฆ่าไอ้แสงกับไอ้ช่วยจริงๆนะนายก็เห็นอยู่ทนโทษถึงสาเหตุและร่องรอยบาดแผลบนร่างกายของพวกมันมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะเป็นฝีมือของคนจริงไหมล่ะนาย พรานเชื้อที่เมื่อครู่ตกอยู่ในอาการลนลานเสียขวัญเมื่อจู่ๆถูกกล่าวหาอย่างจู่โจมแต่ประสบการณ์ที่ผ่านมาอย่างโชคโชนก็ทำให้เขาเริ่มมองเห็นต่อเจตนาอย่างคร่าวๆของผู้มาเยือนได้บ้างจากนั้นจึงรีบกล่าวออกไปว่า ข้าเป็นพรานป่ามาทั้งชีวิตร่องรอยบาดแผลบนร่างกายของคนตายทั้งสองทำไมข้าจะไม่รู้ว่าเกิดจากการกระทำของเสือเชื่อข้าเถอะนายเสือสมิงร้ายตัวนี้มันร้ายกาจนักมันไม่ได้ฆ่าเพื่อเป็นเหยื่อแต่การฆ่าของมันคือการล้างแค้นในอดีตขอเถอะนายปล่อยข้าไปเถอะข้าจำต้องเข้าป่าเพื่อล่าตัวมันจริงๆไม่อย่างนั้นข้าต้องไม่รอดจากความโหดเหี้ยมอำมหิตของมันแน่นอนและชาวบ้านหลายคนก็จะพลอยได้รับความเดือดร้อนไปด้วยเชื่อข้าเถอะนะนาย จ่าเทิดเหลียวมองไปทางหมวดสันติจังขอความเห็นซึ่งในเวลานั้นผู้หมวดหนุ่มผู้บังคับบัญชาก็มีสีหน้าที่ครุ่นคิดคำเคร่งผู้ใหญ่คำรณที่รู้จักกับพรานเชื้อเป็นอย่างดีจึงกล่าวออกมาไม่ดังนักว่า จ่าเทิดหมวดสันติข้ารู้จักพรานเชื้อมันมาหลายสิบปีเอาจริงๆนะพรานเชื้อก็เป็นพรานที่เก่งกาจเหนือกว่าพรานป่าทั่วไปในหมู่บ้านของเราและข้าก็ทั้งเชื่อใจและเชื่อมั่นในฝีมือของเขาเสมอมาเรื่องนี้ข้าคิดว่าควรที่จะฟังที่พรานเชื้อบอกกล่าวบ้างนะบางทีสิ่งที่เกิดขึ้นมันอาจจะมีความลับความในบางอย่างที่ซ่อนอยู่ก็เป็นได้ ทางเจ้าหน้าที่ที่พากันหารือกันอยู่ชั่วครู่จังคร่ำเคร่งจากนั้นหมวดสันติจึงหันไปกล่าวกับพรานเชื้อว่า แล้วพรานเชื้อจะรีบร้อนเข้าป่าไปทำไมหรือว่ากำลังจะหลบหนีความผิด ไม่นะนายข้าไม่ได้ฆ่าไอ้สองคนนั่นข้ากำลังจะเข้าป่าเพื่อตามล่าตัวเสือสมิงระยำตัวนั้นต่างหากแล้ว หมวดหนุ่มยิ้มน้อยๆที่ริมฝีปากแล้วจึงกล่าวออกมาว่า ถ้าอย่างนั้นพวกฉันจะตามพรานเชื้อเข้าป่าไปด้วยหากเรื่องของเสือสมิงที่พรานเชื้อบอกมันเป็นความจริงพรานเชื้อก็จะพ้นจากมลทินข้อกล่าวหาทั้งหมดตกลงไหมล่ะพรานเชื้อก้มหน้าอย่างตรึกตรองในสถานการณ์ที่กดดันเช่นนี้มีหรือพรานบ้านป่าอย่างเขาจะปฏิเสธไม่มีทางเลือกอื่นใดได้จำต้องพยักพเยิดอย่างไม่เต็มใจนัก คณะเดินทางเข้าป่าลึกโดยมีพรานเชื้อเป็นพรานนำทางหมวดสันติจ่าเทิดและตำรวจอีก3นายร่วมติดตามไปด้วยเพื่อหวังพิสูจน์ความจริงตามที่พรานเชื้อกล่าวอ้างว่าเหตุการณ์เสียชีวิตของพรานแสงและพรานช่วยนั้นเป็นการลงมือของเสือสมิงกลับมาล้างแค้น คนทั้งหมดใช้เวลา3 วันเดินข้ามเทือกเขา2เทือกจนกระทั่งเข้าสู่ป่าทึบซึ่งพรานเชื้อเรียกป่าแถบนี้ว่าป่าเสือร้อง เมื่อเกือบ20 ปีก่อนข้าพรานแสงพรานช่วยเข้าป่าลึกล่าเสือร่วมกันเพื่อต้องการหนังของมันจนกระทั่งเข้ามายังป่าแถบนี้ ตอนที่ข้าเข้ามาเมื่อครั้งนั้นในแถบนี้ยังเป็นหมู่บ้านกลางป่าขนาดเล็กมีเพียง 5-6 หลังคาเรือนเท่านั้น พรานเชื้อกล่าวออกมาหลังจากที่พากลุ่มของหมวดสันติหยุดพักกันข้างโขดหินขนาดใหญ่เพื่อเป็นที่พักผ่อนหลับนอนในค่ำคืนนี้จ่าเทิดอยู่ไม่ห่างจึงย้อนถามออกมาว่า หากมีหมู่บ้านจริงแล้วตอนนี้หายไปไหนกันหมดละพรานเชื้อไม่เห็นมีบ้านเรือนสักหลังมีแต่ป่าที่รกร้าง พรานเชื้อส่ายหน้ายังอับจนกล่าวออกมาว่า เรื่องนี้ข้าก็ไม่รู้หรอกนายในป่าน่ะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละอาจจะถูกลุกรานจากสัตว์ร้ายหรือไม่ก็ไข้ป่าระบาดจนต้องอพยพย้ายถิ่นฐานเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งสำหรับหมู่บ้านกลางป่ากลางดงน่ะนาย หมวดสันติเดี๋ยวมองทัศนียภาพที่เริ่มขมุกขมัวหลังจากผ่านบ่ายคล้อยไปช่วงใหญ่ตำรวจหนุ่ม3นายที่กำลังช่วยกันตะเตรียมกางเต็นท์ผ้าใบเป็นหลังคากันน้ำค้างและก่อกองไฟเตรียมหุงหาอาหารกันอย่างขมักเขม้นเมื่อได้ยินพรานเชื้อเอ่ยปากกล่าวต่อจึงออกปากเร่งเร้าว่า แล้วยังไงต่อละพรานเรื่องที่พรานเล่าว่าก็มาหาล่าหนังเสือเมื่อ10 ปีก่อนจนกระทั่งมาพบเจอกับหมู่บ้านแห่งนี้ พรานเชื้อระบายลมหายใจออกมาอย่างหนักหน่วงนิ่งเงียบไปเล็กน้อยแล้วจึงกล่าวต่อไปอีกว่า ในครั้งนั้นข้าพรานแสงพรานช่วยพบเห็นเสือโคร่งรุ่นๆตัวหนึ่งกำลังคล่องแคล่วปราดเปรียวเลยทีเดียวข้ายิงถูกมันไปนัดหนึ่งแต่เอามันไม่อยู่มันเตลิดหนีตายจนเข้ามายังหมู่บ้านแห่งเนี้ยข้าทั้งสามคนไล่ติดตามมันมาแต่จู่ๆก็มีลูกศรไม้จากคันธนูดอกหนึ่งพุ่งเข้ามาอย่างกระทันหันดีที่ข้าหลบทันจึงรอดตายได้อย่างหวุดหวิดแต่พรานแสงที่เห็นความเคลื่อนไหวมันจึงยิงออกไปทันทีหลังเสียงปืนข้าใจหายว่าได้ยินเสียงร้องของคนดังขึ้น พรานเชื้อถอนหายใจแรงอีกครั้งสายตาที่ทอดมองไกลมีแววสำนึกละอายฉาดฉายออกมาอยู่วูบหนึ่งแล้วจึงกล่าวต่อไปอีกว่า เมื่อข้าสามคนเข้าไปตรวจดูที่หลังโคนต้นไม้ใหญ่จึงเห็นร่างของชายหนุ่มคนหนึ่งที่ถูกกระสุนปืนยิงอยู่ที่กลางอกนอนสิ้นใจตายโดยที่สองมือก็ยังกอดเสือโคร่งที่ยังนอนหอบหายใจรวยรินแน่นซึ่งภาพที่เห็นนั้นมันทำให้ข้าเข้าใจได้ทันทีว่าเสือโคร่งที่พวกข้ากำลังตามตัวอยู่นั้นแท้ที่จริงมันคือเสือที่เป็นสัตว์เลี้ยงของชายหนุ่มที่สิ้นใจตายนั่นเอง พวกพรานฆ่าคนตายอย่างนั้นด้วยจ่าเทิดปลงเสียงแข็งออกมาพรานเชื้อผงกศีรษะรับอย่างสำนึกผิดแล้วจึงกล่าวออกมาว่า แต่มันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนานแล้วนะนายแล้วอีกอย่างข้าไม่ใช่คนยิงพรานแสงต่างหากล่ะที่เป็นคนลั่นกระสุนออกไป หมวดสันติส่งสายตาปรามจ่าเทิดเอาไว้แล้วจึงย้อนถามพรานเชื้อต่อไปอีกว่า ตกลงแล้วพรานก็ได้หนังเสือโคร่งตัวนั้นตามความตั้งใจกระมัง พรานเชื้อส่ายหน้าช้าๆกล่าวออกมาว่า ไม่นายภาพที่ข้าเห็นนั้นมันสะเทือนใจข้าจนไม่ต้องการหนังเสืออีกแล้วแต่พรานแสงกับพรานช่วยมันไม่ได้คิดอย่างข้าไหนๆเสือมันก็กำลังจะตายอยู่แล้วปล่อยทิ้งเอาไว้เนื้อหนังก็จะเน่าเปื่อยไปเสียเปล่าๆมันสองคนจึงตัดสินใจลั่นไกซ้ำหมายจะฆ่าเสือตัวนั้นอย่างรวบรัดแต่ไอ้ลายมันก็ใจเด็ดเหลือเกินมันไม่ยอมถูกจัดการง่ายๆจู่ๆมันก็ผุดขึ้นวิ่งหายเข้าป่าไปอย่างรวดเร็วพรานแสงกับพรานช่วยไล่ติดตามอยู่ไปพักใหญ่จึงย้อนกลับมาบอกต่อข้าว่าเสือโคร่งตัวนั้นมันพุ่งกระโจนหายลงไปทางหน้าผาสูงแล้ว จ่าเทิดที่ยังสงสัยอยู่บ้างจึงถามออกมาว่า แล้วพรานเชื้อรู้ได้ยังไงกันว่าเสือโคร่งตัวนั้นมันยังไม่ตายก็ย้อนกลับมาฆ่าพรานแสงกับพรานช่วย พรานเชื้อนิ่งงันไปเล็กน้อยแล้วจึงตอบกลับออกมาอย่างมั่นใจว่า ข้ารู้นายแม้จะไม่มีหลักฐานแต่ลางสังหรณ์บางอย่างทำให้ข้าเชื่อได้ว่าเป็นมันแน่ที่ย้อนกลับมาล้างแค้นข้าทั้งสามคนด้วยความเจ็บแค้นและอาฆาตและครั้งนี้หากข้าไม่ฆ่ามันก่อนข้าก็จะต้องกลายเป็นเหยื่อของมันเหมือนในสองคนนั่นแหละ หมวดสันติตัดใจกล่าวออกมาในที่สุดว่า เอาล่ะฉันจะคอยดูก็แล้วกันนะว่าเสือสมิงที่พรานบอกนะมันมีอยู่จริงไหมและมันจะเป็นฆาตกรจริงหรือไม่ กล่าวจบจึงชักชวนจ่าเทิดไปที่หน้ากองไฟเพื่อจัดการกับอาหารเย็นกันทันที ล่วงผ่านไปจนความมืดคลี่คมพงไพรจนทะมึนหม่นมัวพลตำรวจชาติกับพลตำรวจอินที่กำลังนั่งเฝ้ายามอยู่ที่หน้ากองไฟส่งเสียงพูดคุยกันอย่างแผ่วเบาเวลาล่วงผ่านไปอย่างช่ำช้าจนใกล้ครึ่งคืนซุ้มเสียงดิ่งดิดแมลงกลางคืนพลันชะงักเสียงไปกระทันหันแต่สองพลตำรวจที่ไม่ประสาพงไพรจึงไม่ได้รับรู้ต่อสัญญาณที่ผิดปกติเลยแม้แต่น้อย ผ่านไปเล็กน้อยท่ามกลางความเงียบสงัดพลตำรวจชาติที่มองเห็นเงาบางอย่างที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่บริเวณแนวพงหญ้าที่ห่างออกไปจากรัศมีวับแวมของแสงไฟเขารีบคว้าปืน M16 มากระชับเอาไว้ตั้งเตรียมพร้อมพลางพยักพเยิดส่งสัญญาณให้พลตำรวจอินได้รับรู้ เข้าไปดูเถอะวะ พลตำรวจอินชักชวนออกมาอย่างสงสัยต่อความเคลื่อนไหวที่ผิดสังเกตจากนั้นคนทั้งสองจึงค่อยๆสืบเท้าเข้าไปใกล้กับตำแหน่งที่เห็นเงาดำเคลื่อนไหววูบวาบอยู่เมื่อครู่ด้วยท่าทางที่หวาดระแวงระวังแต่ก่อนที่สองตำรวจหนุ่มจะเดินเข้าไปใกล้กับตำแหน่งแนวพงหญ้าที่หมายตาเอาไว้พลันเสียงหนึ่งก็ดังแทรกออกมาเสียก่อนว่า นายสองคนมาทางด้านนี้เร็วพลตำรวจชาติและพลตำรวจอินชะงักฝีเท้าเดี๋ยวกลับมามองตามเสียงจึงเห็นร่างของพรานเชื้อที่ยืนห่างออกไปทางด้านซ้ายมือราว 4-5 วาด้วยท่าทางที่ร้อนรนคล้ายกับมีรับลมคมในบางอย่างซ่อนเร้นด้วยความสงสัยจึงพากันสืบเท้าเข้าไปใกล้ทันควัน ข้าเห็นมันกำลังซ่อนตัวอยู่ทางด้านหลังต้นตะแบกใหญ่ทางด้านนั้นเป็นมันแน่นายรีบเข้าไปจัดการกับมันเถอะ พรานเชื้อกล่าวออกมาเสียงแผ่วเบาแต่ตำรวจชาติขมวดคิ้วย่นอย่างสงสัยย้อนถามออกไปว่า อะไรหรือพรานที่ว่าซ่อนตัวอยู่ตามที่พรานว่าน่ะ ก็ไอ้ลายมันจ้องจะเล่นงานพวกเราตั้งแต่หัวค่ำแล้วดีที่ข้ารู้ตัวเสียก่อนเดี๋ยวเถอะต้องชิงลงมือก่อนที่มันจะไหวตัวทันและเตลิดหนีหายเข้าป่าไปอีกพรานเชื้อตอบกลับมาอย่างเร่งเร้าสองพลตำรวจหนุ่มที่ตกอยู่ในสถานการณ์บังคับจึงค่อยๆสืบเท้าก้าวตามพรานเชื้อไปติดๆจนห่างออกจากแคมป์ที่พักไปทีละน้อยและเมื่อเหลียวหน้ากลับมาอีกครั้งจึงรู้ตัวว่าพากันออกมาห่างจากแคมป์พักไกลโขจึงอดหวั่นไหวใจอยู่บ้างพลตำรวจอินจึงเอ่ยถามพรานเชื้อเสียงสั่นพร่าว่า ถึงหรือยังพรานทำไมออกมาห่างแคมป์นักล่ะมันอันตรายเกินไปนะ ร่างของพรานเชื้อที่เดินนำอยู่ทางเบื้องหน้าจุดชะงักทันควันพลางกล่าวออกมาเสียงแหบต่ำว่า ตรงนี้ก็ได้ห่างจากที่พักของพวกเองไกลโขแล้ว พูดอะไรนะพรานหมายความว่ายังไง พลตำรวจชาติถามออกมาอย่างสงสัยซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่พรานเชื้อหันร่างกลับมาเผชิญหน้ากับคนทั้งสองพอดีสองพลตำรวจหนุ่มที่เห็นดังนั้นก็ทั้งสองก็ถึงกับตาเบิกค้างอย่างตะลึงลานร่างสั่นเทาขยับเคลื่อนไหวไม่ได้ไปกระทันหันเพราะร่างที่กำลังเผชิญหน้าอยู่นั้นมันหาใช่ร่างของพรานเชื้อที่พวกเขารู้จักแต่มันกลับเป็นร่างของเสือโคร่งขนาดมหึมาที่ยืนด้วยสองขาราวกับมนุษย์มันกลับเป็นร่างของอสูรกายครึ่งคนครึ่งเสือโคร่งที่น่าหวาดหวั่นพรั่นพรึงยังไม่ทันที่สองพลตำรวจจะยกปืนในมือขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือตนเองกรงเล็บทั้งสองข้างของอสูรกายครึ่งคนครึ่งเสือพลันเบี่ยงตะปบออกมาอย่างรวดเร็วว่องไวเสียงโพะดังขึ้นสองครั้งแทบจะพร้อมเพรียงกันเสียงของมันดังคล้ายทุบกะลามะพร้าวร่างของสองพลตำรวจทรุดลงไปกองอยู่ที่พื้นกะโหลกศีรษะแตกกระจายสิ้นใจตายอย่างน่าสยดสยองโดยไม่ทันได้ส่งเสียงร้องออกมาแม้แต่คำเดียว เสียงคำรามแหบต่ำดังอยู่ในลำคออย่างเคียดแค้นสองตาของอสุรกายแดงฉานไม่ต่างไปจากสีเลือดจ้องมองไปที่แคมป์พักอย่างอาฆาตเดือดดาลพลางเดินด้วยสองขามุ่งหน้าตรงไปยังจุดหมายอย่างย่ามใจลำพอง นายตื่นเถอะแย่แล้วพรานเชื้อที่ผลุนผันสะดุ้งตื่นขึ้นมาฉับพลันพลางเหลียวมองไปทางกองไฟไม่พบเห็นสองตำรวจที่เฝ้ายามจึงรีบเรียกหมวดสันติกับจ่าเทิดพร้อมด้วยพลตำรวจทิศที่รีบตื่นอย่างกระทันหัน มีอะไรหรือพรานเชื้อปลุกผมทำไมจ่าเทิดถามออกมาอย่างสงสัยพรานเชื้อจึงกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่กล้ำเกรงว่า นายตำรวจที่เฝ้ายามสองคนหายไปแล้วถ้าจะไม่สู้ดีเสียแล้วล่ะเพียงแค่สิ้นเสียงกล่าวของพรานเชื้อในพลันนั้นจึงได้ยินเสียงวิ่งเหยียบย่ำหนักๆและเสียงพงหญ้าที่แหวกป่าดังใกล้เข้ามาพรานเชื้อรีบหันกลับไปมองทางต้นเสียงพลันต้องตาเบิกโพลงไม่เห็นร่างที่คล้ายคนคล้ายเสือโคร่งกำลังวิ่งมาด้วยสองเท้าที่กำลังควบทะยานเข้ามาใกล้ปืนลูกซองยาวที่อยู่ในมือจึงตวัดเบี่ยงปลายกระบอกเข้าสู่เป้าหมายพร้อมทั้งลั่นไกออกไปอย่างฉุกละหุก แต่ร่างของอสุรกายครึ่งคนครึ่งเสือมันกลับรวดเร็วอย่างน่าเหลือเชื่อมันกระโจนหลบออกไปทางด้านข้างเล็กน้อยกระสุนก็พุ่งเฉียดผ่านร่างใหญ่ของมันไปอย่างง่ายดายหมวดสันติและพวกที่เริ่มตั้งสติได้จึงช่วยกันระดมยิงปืนเข้าใส่ร่างของอมนุษย์ครึ่งคนครึ่งเสือกันอย่างแตกตื่นลนลานแม้จะมีกระสุนบางนัดที่พุ่งเข้ากระแทกลำตัวของมันแต่กลับไม่สามารถที่จะหยุดยั้งความเคลื่อนไหวของอสุรกายแห่งพงไพรให้เชื่องช้าลงได้มันพุ่งทะยานเข้ามากลางกลุ่มคนอย่างรวดเร็วพลางกระโดดลอยตัวสูงกระโจนลงมาที่กลุ่มคนตวัดกรงเล็บไปที่ศีรษะของพลตำรวจฤทธิ์ที่อยู่ใกล้ที่สุดอย่างว่องไวสุดแรง เสียงกระดูกคอของพลตำรวจหนุ่มเคาะร้ายดังขึ้นอย่างน่าหวาดเสียวจากนั้นศีรษะของเขาก็กระเด็นหลุดออกจากบ่าจึงหลุนไปราวกับลูกมะพร้าวร่างค่อยๆงนเงนแล้วจึงล้มฟาดกระตุกเกร็งเลือดฉีดพุ่งทะลักออกมาจากบาดแผลราวน้ำพุเพียงชั่วครู่จึงค่อยๆสงบแน่นิ่งไป เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยหมวดระวังจ่าเทิดแหกปากร้องออกมาสุดเสียงไม่เห็นปีศาจร้ายแห่งพงไพรที่จัดการกับพลตำรวจติดได้อย่างรวดเร็วพุ่งทะยานเข้าจู่โจมใส่หมวดสันติที่ยืนอยู่ทางด้านข้างอย่างต่อเนื่อง หมวดสันติที่กำลังลนลานต่อความโหดเหี้ยมดุร้ายของมันเมื่อเห็นมันพุ่งปรีเข้ามาหาร่างของเขาปืนพกสั้นในมือจึงสาดกระสุนออกไปหลายนัดพลางพุ่งร่างหลบไปยังโขดหินใหญ่หลุดรอดพ้นออกมาจากกรงเล็บมรณะได้อย่างหวุดหวิดใจหายใจคว่ำ เสียงปืน M16 ในมือของจ่าเทิดดังรัวเร็วขึ้นอีกครั้งกระสุนหลายนัดพุ่งไปกระแทกทางด้านข้างของร่างอสุรกายครึ่งเสือครึ่งคนจนมันซวนเซเสียหลักพรานเชื้อที่บรรจุกระสุนเสร็จสรรพจึงประทับปืนลั่นไกออกไปอีกครั้งชนิดเผาขนเพราะระยะที่ไม่ห่างเกิน3 วาเท่านั้น ร่างมหึมาที่กำลังซวนเซแผดร้องออกมาครั้งหนึ่งก่อนที่จะล้มคว่ำขมำเหลือกกลิ้งไปกับพื้นเลือดสดๆไหลทะลักออกมาจากบาดแผลฉกรรจ์เนื่องเพราะกระสุนที่พรานเชื้อยิงออกไปนั้นเป็นกระสุนอาคมที่เข้มขลังสยบอาถรรพ์ป่ามาแล้วนักต่อนักนั่นเอง เสร็จกูละไอ้สมิงระยำ พรานเชื้อเค้นเสียงคำรามออกมาอย่างเจ็บแค้นพลางบรรจุกระสุนอาคมนัดใหม่เข้าไปในรังเพลิงพร้อมสืบเท้าเข้าไปใกล้ร่างที่นอนแน่นิ่งของอสุรกายครึ่งคนครึ่งเสืออย่างลำพองโดยที่ปลายกระบอกปืนยังเล็งไปที่ร่างของมันอยู่ตลอดเวลาแต่ก่อนที่พรานเชื้อจะทันได้ลั่นไกใบหน้าที่มีลวดลายของเสือโคร่งของมันพลันค่อยๆแปรเปลี่ยนกลับกลายเป็นใบหน้าของชายหนุ่มคนหนึ่งพรานเชื้อที่เห็นดังนั้นเขาถึงกับตะลึงลานราวกับถูกสะกดเนื่องเพราะจำใบหน้านี้ได้อย่างแม่นยำนั่นเอง เป็นมึง ร่างของอสุรกายครึ่งคนครึ่งเสือบัดนี้มีใบหน้าเป็นชายหนุ่มเขาจะยิ้มออกมาอย่างน่ากลัวผสานความเจ็บปวดจากคมกระสุนเค้นเสียงหัวเราะออกมาอย่างเคียดแค้นกล่าวออกมาว่า <laughs> เป็นกูเองไอ้พรานชั่วมึงกับพวกคิดล่าเสือที่กูเลี้ยงเอาไว้เป็นเพื่อนมาตั้งแต่เล็กและยังฆ่ากูตายอย่างโหดเหี้ยม <laughs> แม้กูจะตายแต่วิญญาณแค้นของกูก็ไม่ยอมปล่อยพวกมึงไปเด็ดขาด พรานเชื้อที่โลลานเสียขวัญจนร่างกายสั่นเทาเย็นเยียบเขาเค้นเสียงสั่นถามออกไปว่า มึงตายไปแล้วมึงกลับมาได้ยังไงชายหนุ่มในร่างอสุรกายเสือเค้นหัวเราะครั้งหนึ่งแล้วจึงกล่าวออกมาอย่างฟุ้งพล่านว่า <laughs> วิญญาณของกูก็เข้าไปสิงอยู่ในร่างเสือของกูสิวะเสือที่ถูกพวกมึงไล่ล่าบังคับจนต้องกระโดดลงหน้าผาตายยังไงล่ะวะวิญญาณของกูอาศัยร่างของมันเพื่อกลับมาแก้แค้นคนชั่วอย่างพวกมึงตอนนี้มันสองคนถูกฆ่าตายไปแล้วอย่างสาสมกับความชั่วร้ายเหลือเพียงแค่มึงคนเดียวเท่านั้นหากวันนี้กูต้องตายกูต้องพาวิญญาณบาปของมึงลงนรกไปกับกูให้ได้ กล่าวจบอสุรกายครึ่งเสือครึ่งคนมันใช้พลังเฮือกสุดท้ายพุ่งกระโจนใส่ร่างของพรานเชื้อที่กำลังยืนตะลึงลานอย่างฉับไวแต่ปืนในมือของพรานเชื้อก็ลั่นไกออกไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน เมื่อสิ้นเสียงปืนจึงเป็นเสียงร้องคำรามอย่างเจ็บปวดของพยัคฆ์อสุรกายที่ถูกกระสุนอาคมเข้าไปอีกกลางลำตัวแต่มันก็ตะปบกรงเล็บเข้าใส่ร่างของพรานเชื้ออย่างว่องไวรุนแรงเช่นกันจนพรานเชื้อล้มฟุบลงไปกองกับพื้นแผดร้องดิ้นทุรนทุรายออกมาอย่างเจ็บปวดสาหัสอสุรกายครึ่งคนครึ่งเสือมันกระโจนตะครุบร่างของพรานเชื้อเอาไว้อยู่ภายใต้กรงเล็บอีกครั้งอย่างเคียดแค้นแก้วฟันที่แข็งแกร่งเรียงรายกัดขย้ำลงไปที่ลำคออย่างหนักหน่วงพรานเชื้อที่เจ็บปวดใกล้สิ้นใจเขาล้วงมือลงไปในย่ามกระชากมีดสั้นอาคมออกมาจากฝักและแทงปลายแหลมของมีดอาคมเข้าสู่ตำแหน่งรักแร้แดงของมันสุดแดงเช่นกันเสียงของพรานเชื้อและอสุรกายครึ่งเสือครึ่งคนแผดร้องออกมาดังลั่นสนั่นพงไพรก่อนที่ทั้งคู่จะสงบลงแน่นิ่งสิ้นใจตายในเวลาไล่เลี่ยกันโดยที่บนร่างของพรานเชื้อนั้นถูกลำตัวใหญ่ของเสือโคร่งทับเอาไว้นับเป็นสภาพที่น่าสลดสังเวชยิ่งนัก ตกลงแล้วเสือสมิงมันมีอยู่จริงๆหรือจ่าเทิดน่าเหลือเชื่อจริงๆหมวดสันติที่เดินออกมาจากหลังโขดหินยืนจ้องมองซากศพของทั้งสองอย่างหดหู่สังเวชใจกล่าวออกมาอย่างสับสนคลางแคลงจ่าเทิดพยักพเยิดตอบกลับมาว่า เอาจริงๆนะหมวดผมก็ไม่เคยเชื่อเหมือนกันว่าเสือสมิงมันจะมีอยู่จริงคิดไม่ถึงเลยว่าความแค้นมันจะน่ากลัวขนาดนี้ เมื่อฟ้าสางหมวดสันติจ่าเทิดจึงช่วยกันกลบฝังร่างของพรานเชื้อและเสือโคร่งขนาดมหึมา รวมทั้งร่างของพลตำรวจผู้ใต้บังคับบัญชาทั้ง3นายเอาไว้บริเวณนั้นจากนั้นจึงเดินทางกลับออกจากป่าเพื่อรายงานเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นต่อผู้บังคับบัญชาและพาคนย้อนกลับมาอีกครั้งเพื่อนำซากศพของผู้เสียชีวิตทุกคนกลับออกไปจากป่า